สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับชานอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Sardar Ka Grandson อธิษฐานรักข้ามแดน ซึ่งนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือออจูนกาปู รับบทเป็นอัมริกชายหนุ่มสุดเฟอะฟ้าที่พยายามที่จะทำให้ความฝันของคุณย่าเป็นจริง รากูลปริกซิงรับบทเป็นราธาแฟนสาวสุดที่รักของอัมริก นีน่ากัปตารับบทเป็นซาดาคุณย่าของอัมริก ผู้ที่มีความฝันอยากจะกลับไปที่บ้านของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดลมหายใจ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คืออัมริกชายหนุ่มสุดเฟ้อฟ้าที่ไม่เอาไหนได้กลับบ้านมาดูแลคุณย่าที่ล้มป่วยหนัก ซึ่งสิ่งสุดท้ายที่เธอต้องการก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจก็คือ การที่ได้เห็นบ้านหลังเก่าของเธออีกครั้ง ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยที่จะพาเธอข้ามพรมแดนไปอัมริกจะสามารถทำตามคำขอของคุณย่าได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่น่าดูใช่ไหมล่ะเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าหากว่าใครอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมหนังเรื่องนี้ได้ที่ Netflix เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับณที่ลอสแอนเจลิส ราธาได้โดนลูกค้าบ่นอย่างหนัก เรื่องที่บริษัทย้ายบ้านของเธอทำให้ของของเขาเสียหาย ไม่ว่าจะทำโกรธพ่อลูกค้าแตกทำหมาลูกค้าหาย ซึ่งลูกค้าก็แนะนำให้ราธาระวังอัมริกไว้ให้ดี เพราะเขาเป็นคนซุ่มซ่ามมากๆ ก่อนที่อัมริกจะเดินถือกล่องดนตรีของแม่ลูกค้าเข้ามา และก็ทดสอบดูว่ากล่องดนตรียังสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะทำงานต่อ และก็ดันซุ่มซ่ามทำให้กล่องดนตรีของลูกค้าพัง หลังจากกลับมาบ้านราธาก็เชงอัมริกยับเลยที่เขาทำงานอะไรก็ซุ่มซ่ามทำให้ข้าวของของลูกค้าเสียหายตลอด แต่อัมริกกลับไม่ยอมรับว่ามันเป็นความผิดของเขา และก็โบยกันไปกันมา อ้างแถไปเรื่อย บอกว่าคราวหน้าเขาจะระวังให้มากกว่านี้ แต่ราธาเธอก็บอกว่าพอแล้วสลับคราวหน้าเราจบกัน อัมริกเลยพูดกลับไปว่าแล้วใครจะดูแลบริษัทล่ะ มันเลยทำให้ราธาเสียใจมากๆ ที่เขาสนใจแต่เรื่องบริษัทไม่สนใจความรู้สึกของเธอบ้างเลย ในหัวของเขามีเพียงแค่ผลประโยชน์เท่านั้น อัมริกเลยบอกว่าจะให้เขาทำยังไง ให้เขาออกไปเลยไหม จะได้หมดปัญหา ราธาเลยบอกว่านั่นแหละคือปัญหาทุกครั้งที่เราคุยเรื่องนี้กัน คุณจะเริ่มพูดว่าผมไปดีกว่า ผมหนีดีกว่า จริงๆ แล้วเธอผิดเองที่คาดหวังจากผู้ชายผิดคน ครอบครัวตัวเองยังไม่กล้าเผชิญหน้าเลย รับภาษาอะไรกับเธอล่ะ ซึ่งมันก็ทำให้อัมริกไม่พอใจมากๆ ที่เธอพูดถึงครอบครัวของเขา ก่อนที่จะบอกว่าตัวตนเขาเป็นแบบนี้ รับไม่ได้ก็ออกไปซะ ราธาเลยถอดแหวนวางไว้บนโต๊ะ และก็เดินออกไปจากห้อง ซึ่งทั้งวันนั้นทั้งสองคนต่างก็เสียใจมากๆ ที่ต้องแยกทางกัน ทั้งสองคนก็นึกย้อนไปในอดีตตอนที่ทั้งสองได้คบกัน อัมริกได้ขอเธอแต่งงาน และชวนเธอมาเป็นหุ้นส่วนกับเขา เปิดบริษัทย้ายบ้าน ชื่อเจตลี่เจตลี่ซึ่งราธาก็ตกลง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข จนปัจจุบันก็ได้แยกทางกัน ระหว่างที่อัมริกกำลังจะโทรไปง้อราธา พ่อของเขาก็ได้โทรมาหาบอกว่าคุณย่าซาด้าป่วยหนักเธออยากจะเดินทางไปบ้านหลังเก่าที่เมืองราฮอแต่สภาพแบบนี้แค่เดินไปห้องน้ำก็ยังไม่ไหวเลยเขาเลยอยากจะให้อัมริกกลับมาช่วยคุยกับคุณย่าเพราะเขาเป็นคนเดียวที่คุณย่ายอมรับฟังตัดไปที่โรงพยาบาลพ่อของอัมริกก็ได้มาเยี่ยมคุณย่าซึ่งคุณย่าแกก็เล่นพาหมาขึ้นมานั่งเล่นบนเตียงคนไข้เลยคุณย่าได้บอกกับพ่ออัมริกว่าที่นี่มีหมอตั้ง3คนแต่กลับไม่สามารถจัดการเนื้องอกแค่ก้อนเดียวของเธอได้ไอ้พวกโง่พวกนี้น่าไม่อายเล่นทำเอาซะคุณหมอนี่เงิบเลยพ่ออัมริกเลยพาคุณหมอไปคุยกันข้างนอกซึ่งคุณหมอก็ได้บอกว่าเธออายุมากแล้วไม่น่าจะทนการผ่าตัดได้ใจเธออาจจะเหมือนเด็กแต่จริงๆแล้วเธออายุ90แล้วและเขาก็แนะนำให้พาเธอกลับบ้านและทำให้เธอสบายใจที่สุดจนช่วงวินาทีสุดท้ายหลังจากที่พ่ออัมริกมาหาคุณย่าคุณย่าก็ได้ถามว่าอาการของเธอเป็นยังไงบ้างพ่ออัมริกเลยโกหกไปว่าเธออาการแข็งแรงดีแค่กินยาก็หายพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วและก็บอกอีกว่าอัมริกจากอเมริกาจะลงมาเยี่ยมทำให้คุณย่าวิดีโอคอลไปหาอัมริกซึ่งคุณย่าเนี่ยก็สังเกตว่าอัมริกทำหน้าเศร้าๆเลยถามว่าเป็นอะไรแต่อัมริกเนี่ยก็ไม่ยอมบอกว่าไว้ค่อยบอกตอนไปถึงที่นั่นก่อนที่จะวางสายไปต่อมาหลังจากที่เขาเดินทางมาถึงอินเดียแท็กซี่ก็ได้ถามว่าจะใช้บริการไหมแต่อัมริกก็บอกว่าเดี๋ยวครอบครัวเขาจะมารับซึ่งรอตั้งนานก็ไม่มีใครมารับสักทีเลยใช้แท็กซี่มาส่งแต่เมื่อพอมาถึงหน้าบ้านพอเขากดกริ่งไปกลับไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้เขาเลยปีนประตูข้ามเข้ามาในบ้านและก็ถูกหมาของคุณย่าไล่กัดซึ่งทุกๆคนในบ้านก็รีบวิ่งออกมาแยกหมาออกไปหลังจากนั้นอัมริกก็ได้เข้ามาทักทายคุณย่าและก็กอดกันซึ่งคำแรกที่คุณย่าถามก็คือทีนี้จะบอกได้ยังว่าทำไมถึงทำหน้าเศร้าอัมริกเลยเล่าให้ฟังว่าเขาเลิกกับทาร่าแล้วซึ่งคุณย่าเนี่ยกลับแซวและก็หัวเราะเยาะอัมริกทำให้อัมริกเศร้าร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกในคืนนั้นแม่ก็ได้มาถามพ่อว่าอัมริกจะสามารถคุยกับคุณย่าได้ยังไงเขาเสียสติไปแล้วหลังจากไปอเมริกาตั้งแต่คุณย่าทำเขาตกจากโต๊ะอาหารตอนเขายังเด็กๆเขาก็เริ่มร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลคุณพ่อเลยบอกว่าลูกชายของเราไม่ได้บ้านะตัดไปที่พิงกี้และเลิฟลี่ทั้งสองคนก็กำลังหัวเราะกับคลิปวิดีโอที่อัมริกโดนหมากัดซึ่งเลิฟลี่ก็ได้เอาโลโก้บริษัทดีไซน์ใหม่มาให้พิงกี้ดูว่ามันสวยไหมพิงกี้เลยบอกว่าดีไซน์ดูดีแต่ชื่อผิดเพราะชื่อจะต้องเป็นชื่อของอัมริกเพราะอัมริกเป็นคนโปรดของคุณย่าส่วนในด้านคุณนาแม่ของเลิฟลี่ก็คุยกับสามีเธอว่าอัมริกกลับมาแล้วเขาจะต้องได้เป็น CEO ของบริษัทแน่ๆทำไมเขาถึงไม่อยู่บริหารบริษัทจิตาลีของเขาต่อทั้งที่เลิฟลี่ลูกชายของเธอกำลังบริหารบริษัทของคุณย่าไปได้ด้วยดีแท้ๆซึ่งเธอก็คิดว่าพ่อของอัมริกกลัวจะไม่ได้บริษัทเลยให้อัมริกหลานชายคนโปรดของคุณย่ากลับมาฮุบบริษัทอีกครั้งแต่ถึงเธอจะพูดอะไรสามีของเธอกลับไม่สนใจพูดแต่ ทำเอาเธออารมณ์เสียเดินขึ้นห้องไปในคืนนั้นคุณย่าก็ได้ให้คนใช้เข็นรถพาเธอมาแกล้งอัมริกที่กำลังหลับอยู่ก่อนที่เธอจะกลับเข้าไปนอนซึ่งก่อนนอนเธอก็ได้ดูรูปภาพของเธอสมัยสาวๆก่อนที่จะนอนหลับไปเช้าวันต่อมาหลังจากที่อัมริกตื่นขึ้นมาเขาก็ได้ไปแกล้งคุณย่าคืนบ้างก่อนที่เขาจะออกไปวิ่งจ็อกกิ้งจนถึงบริษัทของคุณย่าซึ่งบริษัทของคุณย่ามีชื่อว่าแชมเปี้ยนไซเคิลเป็นบริษัทเกี่ยวกับจักรยานซึ่งตอนนี้เลิฟลี่ก็กำลังเป็นผู้บริหารแทนที่คุณย่าที่กำลังล้มป่วยอยู่หลังจากที่อัมริกกลับมาที่บ้านเขาก็ได้คุยเรื่องบริษัทกับคุณย่าซึ่งคุณย่าก็ยื่นข้อเสนอให้ว่าถ้าอัมริกพาเธอไปที่ราฮอเธอสัญญาว่าจะให้อัมริกเป็นเจ้าของบริษัทแชมเปี้ยนไซเคิลอัมริกเลยถามคุณย่าว่าเธอจะไปตามหาอะไรที่ราฮอ คุณย่าเลยบอกว่าตอนที่ประเทศถูกแบ่งแยกจิตวิญญาณอีกส่วนของเธออยู่ที่นั่นเธอมีบ้านอยู่ที่นั่นบ้านที่สร้างมากับคุณปู่ของอัมริกเธออยากกลับไปที่บ้านหลังนั้นก่อนที่คุณย่าจะนึกย้อนไปในอดีตสมัยที่เธอยังเป็นสาวที่ลาฮอร์ในปี 1946 ซึ่งตอนนั้นเธอกับคุณปู่ได้ซื้อบ้านหลังโซมาอยู่ด้วยกันในคืนนั้นคุณปู่ก็ได้เอาเหล้ามาให้เธอกินและบอกว่าเหล้านี้เป็นเหล้านอกที่เขาขโมยมาซึ่งระหว่างที่กำลังนั่งกินกันอยู่ฝนก็ได้เกิดตกขึ้นมาทำให้น้ำหยดลงมาเต็มบ้านเลยทั้งสองก็เลยต้องรีบช่วยกันหาถังมารองไว้ก่อนที่จะกอดกันหลังจากนั้นทั้งสองผัวเมียก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขช่วยกันทำงานทำการซ่อมแซมบ้านก่อตั้งร้านจักรยานที่นี่ขึ้นและได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันหลังจากที่อัมริกได้เห็นน้ำตาของคุณย่าเขาก็ได้ตกลงที่จะพาเธอไปที่ราฮอร์ต่อมาอัมริกก็ได้ไปที่ศูนย์สมัครวีซ่าเพื่อทำวีซ่าให้กับคุณย่าแต่มันไม่สามารถทำได้เพราะคุณย่าติดโทษแบนจากปากีสถานซึ่งอัมริกก็มาบ่นคุณย่าว่าไปก่อเรื่องอะไรมาก่อนที่จะให้คุณย่าดูวิดีโอว่าวันแข่งกีฬากระชับมิตรของอินเดียกับปากีสถานคุณย่าได้ไปดึงเคราของผู้ชายคนหนึ่งและก็ขวดตีหัวข้อหาที่ผู้ชายคนนั้นไปด่านักกีฬาคนโปรดของเธอว่าไอ้หน้าลิงซึ่งคุณย่าเนี่ยก็ไม่สะทกสะท้านหัวเราะกับคลิปใหญ่เลยอัมริกเลยถามว่ายังขำได้อีกหรอคุณย่าถูกตราหน้าว่าเป็นคนต่อต้านชาติในปากีสถานเพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นคุณย่าเลยไม่สามารถไปปากีสถานได้คุณย่าเนี่ยก็เลยบอกว่ามันสมควรแล้วมาด่านักกีฬาของเธอว่าหน้าลิงเองในคืนนั้นระหว่างที่อัมริกกำลังนั่งดูรูปของราธาอยู่คุณย่าก็ได้เข้ามาหาอัมริกบอกว่าเธอนอนไม่หลับอยากให้อัมริกมาเล่านิทานกล่อมให้เธอนอนไม่ก็เรื่องที่อัมริกอกหักอัมริกเลยพูดกลับไปว่าเรื่องอกหักของเขาไม่ใช่นิทานกล่อมนอนนะคุณย่าเลยบอกว่างั้นก็เอาเหล้ามาให้เธอดื่มแทนก็ได้หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่สวนซึ่งพอคุณย่าได้กินเหล้าของอัมริกเข้าไปอัมริกก็ได้ถามว่ารสชาติเหล้าเหมือนกับของคุณปู่หรือเปล่าคุณย่าเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่เหมือนเลยสักนิดเหล้าของคุณปู่ขโมยมาจากผู้ชายอังกฤษก่อนที่เธอจะเล่าย้อนกลับไปว่าตอนนั้นตอนที่เกิดการแบ่งแยกประเทศผู้คนต่างบ้าคลั่งไล่ทำร้ายกันเองมีแค่พวกเขาสองคนที่คอยหลบอยู่ในบ้านคุณย่าได้บอกกับคุณปู่ว่าบ้านหลังนี้เป็นเครื่องหมายความรักของพวกเขาทั้งสองพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข3คนพ่อแม่ลูกซึ่งคุณปู่ก็ได้บอกกับคุณย่าว่าเธอห้ามตายก่อนเขาไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครที่คอยเป็นห่วงเขาแน่ๆซึ่งคุณย่าก็ได้ให้สัญญาบอกว่าเมื่อถึงเวลานั้นเราทั้งคู่จะได้ตายจากไปพร้อมกันซึ่งคุณปู่ก็ได้ให้สัญญาเช่นกันตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันอัมริกก็ได้บอกกับคุณย่าว่าป่านนี้บ้านหลังนั้นคงเป็นของคนอื่นแล้วตรอกซอยบ้านเรือนก็คงเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้แต่คุณย่าก็บอกว่าบ้านของเธอยังอยู่ที่นั่นจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่ๆบ้านหลังนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำสีบนผนังอาจจางลงแต่ความทรงจำที่อยู่ที่นั่นมันฝังลึกไม่มีวันจางเหมือนที่อัมริกกับราธาสร้างจิตตลีเจตลีด้วยความรักก่อนที่เธอจะขอดูรูปของราธาและถามเขาว่าคิดถึงราธาหรือเปล่าซึ่งอัมริกก็บอกว่าเขาไม่เคยหยุดคิดถึงเธอเลยซึ่งคุณย่าเธอก็เข้าใจเพราะเธอก็ไม่เคยหยุดคิดถึงคุณปู่เหมือนกันอัมริกเลยถามคุณย่าว่าคุณย่ารู้สึกแบบเดียวกับผมมาตลอด70 ปีเลยเหรอคุณย่าเลยบอกว่าหลังจากที่คุณปู่จากโลกนี้ไป ส่วนหนึ่งของเธอก็ได้จากไปพร้อมกับเขาด้วย เธออยากจะกลับไปที่บ้านหลังนั้น เพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของเธอไป ก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจสุดท้าย เธออยากจะนั่งข้างๆบ้านหลังนั้น หลังจากที่คุณย่ากลับเข้ามานอนในห้องอัมริกก็ได้เข้ามาหา และสัญญากับคุณย่าว่าเขาจะพาคุณย่าไปที่บ้านหลังนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม เขาจะช่วยคุณย่าเติมเต็มช่องว่างในใจให้ได้ วันต่อมาอัมริกก็ได้ไปที่สถานกงสุลปากีสถาน เพื่อขอร้องให้คุณย่าสามารถเข้าไปในปากีสถานได้ แต่ทางเจ้าหน้าที่กลับปฏิเสธ เพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อัมริกเลยทำฟอร์มร้องไห้งองแง จนเจ้าหน้าที่ตกลงที่จะลองหาวิธีช่วยดู ต่อมาระหว่างที่อัมริกกำลังเล่นโน้ตบุ๊กอยู่ ก็ได้มีอีเมลบริษัทเข้ามาซึ่งระหว่างที่เขากำลังจะเปิดดู เจ้าหน้าที่กงสุลก็ได้โทรมา เพื่อบอกข่าวร้ายว่าทางกงสุลได้ปฏิเสธวีซ่าของคุณย่า เพราะเธอเป็นคนอารมณ์ร้อน อัมริกสามารถไปลาฮอร์ได้คนเดียว และนำความทรงจำมากมายมาให้คุณย่าแทน อัมริกเลยบ่นเจ้าหน้าที่ใหญ่เลย ว่าจะให้เขาไปลาฮอร์แล้วเอาบ้านใส่กระเป๋ามาหรือยังไง ก่อนที่เขาจะวางสายไปเปิดอีเมล ดูวิดีโอที่ส่งมา ซึ่งวิดีโอนี้เป็นการโปรโมทโครงการของบริษัทพวกเขานั่นเอง โดยราธาได้โฆษณาว่าบริษัทของเธอสามารถย้ายต้นไม้ได้ทั้งต้น และบริษัทของเธอก็กำลังจะพัฒนาที่จะย้ายบ้านทั้งหลังอีกด้วย ซึ่งมันก็ทำให้อัมริกคิดไอเดียขึ้นมาได้ ว่าในเมื่อคุณย่าไม่สามารถไปที่บ้านนั้นได้ ดังนั้นเขาจะบ้านหลังนั้นมาหาคุณย่าซะเองเลย ก่อนที่เขาจะโพสต์เรื่องนี้บนทวิตเตอร์ซึ่งทางด้านกระทรวงการต่างประเทศก็ได้รับเรื่องนี้ และก็ได้เรียกประชุมหารือกัน ซึ่งอัมริกก็ได้อธิบายแผนการทั้งหมดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รู้ ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือใบอนุญาตจากนายกเทศมนตรีของเมืองลาฮอร์ซึ่งทางหน่วยงานก็ตกลงที่จะช่วยสนับสนุนเขาอย่างเงียบๆวันต่อมาอัมริกก็ได้โทรหาราธาเพื่อขอให้เธอมาช่วยย้ายบ้านของคุณย่ากลับอินเดีย ซึ่งหลังจากที่อัมริกอธิบายงานต่างๆให้ราธาฟังเสร็จ เธอก็ได้ปฏิเสธที่จะช่วย เพราะผ่านไปตั้งหลายวันอัมริกกลับโทรมาหาเธอเพราะเรื่องงานเท่านั้น ไม่แม้แต่ที่จะขอโทษเธอด้วยซ้ำก่อนที่จะวางสายไป ซึ่งอัมริกก็ตัดสินใจที่จะไปที่นั่นคนเดียว ส่วนทางด้านคุณน้าเธอก็ได้ให้เลิฟลี่แอบเข้าไปดูห้องของอัมริกก็ได้รู้ว่าอัมริกกำลังที่จะคิดย้ายบ้านของคุณย่ากลับมาที่นี่ ซึ่งตอนนี้อัมริกก็ได้แอบซื้อที่ของนายหน้าเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย ซึ่งพอพ่อแม่ของเขาได้รู้เรื่องนี้ก็ถึงกับช็อกเลย และก็บ่นว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะคุณย่าทำเขาตกพื้นเมื่อตอนเด็กแน่ๆ ก่อนที่พ่อแม่ทั้งสองคนจะถกเถียงกัน อัมริกเลยบอกทั้งสองคนว่าคุณย่าได้สัญญากับเขาว่าถ้าพาเธอไปเจอบ้านได้ เธอจะมอบแชมเปี้ยนไซเคิลให้กับเขาเลยทำให้พ่อแม่ตกลงยอมให้อัมริกจัดการเรื่องนี้ต่อ วันต่อมาระหว่างที่อัมริกกำลังจัดข้าวของเดินทางไปปากีสถาน เขาก็ได้เจอกับคุณย่าที่กำลังขอโทษน้องหมา โดยมีพิงกี้ถ่ายคลิปเก็บไว้อยู่ ซึ่งคุณย่าก็ถามอัมริกว่าเขากำลังจะเก็บกระเป๋าไปไหน อัมริกเลยได้โกหกเธอว่าเขาจะกลับไปอเมริกาสักพัก เดี๋ยวเขาจะรีบกลับมา แต่คุณย่าก็บอกไปว่า แล้วถ้าเธอเกิดตายก่อนที่อัมริกจะกลับมาล่ะ ก่อนที่เธอจะทวงสัญญาที่อัมริกได้ให้กับเธอไว้ อัมริกเลยบอกว่าเขาขอเวลาก่อน ซึ่งมันก็ทำให้คุณย่างอน ให้พิงกี้ขี่รถเข้าบ้านไป ซึ่งเธอก็ไปนั่งเศร้า นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตอีกครั้ง ซึ่งตอนนั้นได้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้น พวกชาวบ้านได้บุกเข้ามาในบ้านของเธอ ซึ่งคุณปู่ก็พาคุณย่าอุ้มลูกไปซ่อนตัว และต่อสู้กับพวกที่บุกเข้ามา จนเขาได้ถูกแทงตายไป ตัดไปที่อัมริกที่ประตูทางเข้าปากีสถาน คุณพ่อก็ได้ถามอัมริกว่าทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้กับคุณย่าอัมริกเลยบอกว่าเขาไม่อยากบอก เพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องทำอะไรครึ่งๆกลางๆ ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาด เขาไม่อยากให้คุณย่าต้องใจสลายอีกครั้ง ก่อนที่อัมริกจะกำชับพ่อว่าห้ามให้คุณย่ารู้เรื่องนี้เด็ดขาด หลังจากนั้นอัมริกก็เดินทางเข้าไปในปากีสถาน ซึ่งมันก็ตัดสลับไปมากับฉากที่คุณย่าย้ายเข้ามาอยู่ในอินเดีย หลังจากที่อัมริกเข้ามาในปากีสถาน เขาก็ได้ถามคนแถวหมู่บ้านของคุณย่าว่าบ้านเลขที่ 36 อยู่ตรงไหน ถามทางคนไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับบ้านของคุณย่า ซึ่งตอนนี้บ้านหลังนี้กำลังจะถูกนายหน้าทุบทิ้ง อัมริกที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบไปขัดขวางไว้ ไปเกาะอยู่บนลูกตุ้มไม่ยอมลงมา แล้วก็บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของคุณย่าของเขา เขาจะไม่ยอมให้บ้านหลังนี้ถูกทำลาย ซึ่งโชตี้เด็กชงชาแถวนั้นก็มาช่วยพูดกับผู้รับเหมาอีกคนทำให้ผู้รับเหมาเข้าใจผิดคิดว่าทั้งสองคนกำลังวางแผนร่วมมือกันที่จะยึดบ้านหลังนี้ เลยเกิดการตะลุมบอนแย่งกุญแจรถลูกตุ้มกัน จนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาจับกุมตัวอัมริกข้อหาที่เขาก่อความวุ่นวายตัดไปที่โรงพักตำรวจก็ได้ตรวจสอบข้อมูลของอัมริกก็พบว่าเขามาที่นี่อย่างถูกกฎหมาย เลยได้เดินไปถามอัมริกว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ซึ่งอัมริกก็อธิบาย และเปิดวิดีโอย้ายบ้านทั้งหลังให้ตำรวจดู ซึ่งระหว่างนั้นเองลุงขานก็ได้มาบ่นตำรวจว่าใครที่ก่อเรื่องวันนี้ บ้านหลังนี้ไม่มีใครมาดูตั้งนานแล้วพอเขาจะทำลายดันมีคนมาอ้างว่าเป็นเจ้าของบ้านเฉยเลย ก่อนที่เขาจะมาเถียงกับอัมริกจนตำรวจต้องพาลุงขานออกไป หลังจากที่ลุงขานกลับมาอีกครั้ง เขาก็ได้เข้ามากอดอัมริกเพราะว่าอัมริกเป็นคนบ้านเดียวกันกับเขา ลุงขานเกิดและเติบโตที่นั่น เขาเคยมีร้านเบเกอรี่ใหญ่ๆ ชื่อว่าขานเบเกอรี่ ก่อนที่จะชวนอัมริกไปหาอะไรกินกัน และก็บอกว่าเขาจะยกบ้านหลังนี้ให้อัมริกเพราะเขาต้องการแค่ที่ดินเฉยๆ ไม่ได้ต้องการบ้าน หลังจากนั้นทนายจากสถานทูตอินเดียก็ได้เข้ามาประกันตัวอัมริก พออัมริกออกมา เขาก็ได้เจอกับโชตี้ที่ยืนรออยู่หน้าโรงพัก ซึ่งอัมริกก็รำคาญไล่โชตี้ให้ไปไกลๆ โชตี้เลยบอกว่าเขาเป็นคนที่ช่วยตามสถานทูตอินเดียมาช่วย เลยทำให้อัมริกยอมให้โชตี้ตามเขามาได้ หลังจากที่ทนายขับรถมาส่งอัมริกที่หน้าบ้านของคุณย่า โชตี้ก็ได้เดินตามอัมริกมาด้วย อัมริกเลยถามว่าเขาต้องการอะไร โชตี้เลยบอกว่าเขาอยากให้อัมริกเซ็นสัญญาว่าให้เขาดูแลที่ดินผืนนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยจัดการกับผู้รับเหมาเอง ซึ่งอัมริกก็ไม่เอาด้วย และบอกว่าเด็กชงชาจะไปทำอะไรได้ หลังจากนั้นอัมริกก็ได้เข้าไปในบ้านของคุณย่า และก็หลับไป เช้าวันต่อมา ระหว่างที่อัมริกกำลังจะไปหาเทศมนตรีของเมืองลาฮอร์เขาก็ได้โทรมาหาคุณพ่อเพื่อจะขอพรกับคุณย่า แต่คุณย่ากลับงอนไม่ยอมคุยด้วย แย่งโทรศัพท์แล้วก็ปาทิ้งไปทำเอาคุณพ่อนี่งงเลยบ่นคุณย่าว่าโทรศัพท์มันไปทำอะไรให้ หลังจากที่อัมริกมาหาท่านเทศมนตรีเขาก็ได้พบว่าเทศมนตรีคนนี้คือโจทก์เก่าของคุณย่าที่ถูกคุณย่าดึงหนวดและเอาขวดตีหัว ซึ่งพอไอ้นายกมาดูประวัติของคุณย่าก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นโจทก์เก่าเลยไม่อนุมัติให้ย้ายบ้านออกไปได้ และก็สั่งให้รปภ.ลากตัวอัมริกออกไป ซึ่งอัมริกได้โทรมาบอกคุณพ่อว่าเขาทำไม่สำเร็จนายกไม่ยอมอนุมัติให้เขาก่อนที่จะตัดพ้อตัวเอง บอกว่าเขาทำอะไรไม่เคยสำเร็จสักอย่าง เรื่องชีวิตคู่ของเขาก็ไปไม่รอดไอเดียธุรกิจครอบครัวก็ไปไม่รอดแถมแผนที่เขาจะเติมเต็มความฝันให้กับคุณย่าก็ยังไปไม่รอดอีก ซึ่งคุณพ่อก็พูดให้กำลังใจอัมริกบอกว่าเขาพยายามเต็มที่แล้ว ซึ่งหลังจากที่เขาวางสายไป คนใช้ก็ได้มาเรียกทุกคนว่าได้เกิดเรื่องกับคุณย่าแล้ว ซึ่งตอนนี้คุณย่ากำลังอาละวาดอยู่ บอกว่าทุกคนโกหกเธอว่าเธอแข็งแรงดี ซึ่งเธอได้เห็นผลตรวจของหมอแล้ว ว่าเธอจะอยู่ได้อีกไม่นาน ไหนๆเธอก็จะตายแล้ว เธอจะกินยาและใช้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรตัดมาที่อัมริกเขาก็ได้เดินหน้าเศร้ามาที่บ้านของคุณย่า พวกตำรวจก็ได้บอกกับลุงขานว่าให้ทำลายบ้านหลังนั้นได้เลย ซึ่งลุงขานก็ได้มาแสดงความเสียใจกับอัมริกด้วย และก็บอกว่าถ้าทำได้เขาก็คงช่วยไปแล้ว ซึ่งอัมริกก็บอกว่าไม่เป็นไร ก่อนที่เขาจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับลุงขาน โดยเขาได้ให้ลุงขานดูรูปร้านเบเกอรี่ของเขาที่อยู่ในอินเดีย ซึ่งมันก็ทำให้ลุงขานดีใจมากๆ พูดขอบคุณอัมริก ซึ่งก่อนที่บ้านจะถูกทำลาย ก็ได้มีคนมาขวางไม่ให้ทำลายบ้านอีกครั้ง ซึ่งคนคนนั้นก็คือราธานั่นเอง ซึ่งราธาเธอก็มาบอกว่าบ้านหลังนี้มีอายุที่เก่าแก่ถึง 70 ปี ดังนั้นจึงได้รับใบอนุญาตพิเศษจากกรมโบราณคดี ถ้าหากจะทำลายจะต้องมีใบอนุญาตซะก่อน ซึ่งลุงขานก็มาช่วยอีกแรง บอกว่าเขาไม่มีใบอนุญาต คงต้องใช้เวลาสักพักที่จะดำเนินเรื่องต่อได้ ซึ่งตำรวจก็ได้มาขู่อัมริกบอกว่าเขาสงสัยว่าอัมริกจะมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ ถ้าหากว่าเขาคิดถูกคนทั้งสถานทูตอินเดียจะตามตัวอัมริกไม่เจอแน่ ซึ่งอัมริกก็ตอบกลับไปว่าไม่จำเป็นต้องตามหาตัวเขาหรอก เพราะทั้งสองประเทศจะได้รู้ทุกความเคลื่อนไหวของเขา ในคืนนั้นอัมริกก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว เรียกคะแนนความน่าสงสารเล่าเรื่องของคุณย่าให้ฟัง บอกว่าคุณย่าของเขากำลังไม่สบาย เวลาของท่านใกล้หมดแล้ว เขาแค่อยากจะทำให้คำขอสุดท้ายของคุณย่าเป็นจริง ก่อนที่เขาจะยกมือไหว้ขอร้อง ให้สื่อปากีสถานช่วยทำให้คำขอสุดท้ายของย่าเขาให้เป็นจริง ซึ่งหลังจากที่อัมริกได้ให้สัมภาษณ์แบบนั้นไปข่าวของเขาก็ถูกฉายไปทั่วโลก ดังเป็นพลุแตกเลย ชนิดที่ว่าถ้ามีในประเทศไทยเนี่ยน่าจะโดนเรียกไปโหนกระแสแน่ๆ <laughs> ซึ่งเหล่าชาวเมืองต่างก็ส่งกำลังใจช่วยอัมริกส่วนทางรัฐบาลอินเดียก็ได้ติดต่อไปทางรัฐบาลปากีสถานเพื่อที่จะช่วยเรื่องนี้ ซึ่งพอเทศมนตรีได้เห็นข่าวว่านายกปากีสถานสนับสนุนเรื่องนี้ เขาเลยไม่มีทางเลือกที่จะยอมรับให้ทำการเคลื่อนย้ายบ้านได้ แต่มีข้อแม้ว่าพวกอัมริกจะต้องรับรองให้ได้ ว่าจะไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน และเขาอยากให้คุณย่าพูดขอโทษเขาด้วย ซึ่งมันก็ทำให้อัมริกเดือดมากๆ เพราะเขารู้ว่าคุณย่าของเขาไม่ยอมขอโทษแน่ๆ เธอเป็นคนไม่ยอมคน ราธาเลยบ่นว่าเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งครอบครัวหรือเปล่า ซึ่งมันก็ทำให้อัมริกคิดไอเดียขึ้นมาได้ และรีบโทรหาพิงกี้ก่อนที่จะให้เธอส่งคลิปที่คุณย่าพูดขอโทษหมามาให้เขา ซึ่งพอไอเทศมนตรีเห็นคลิปขอโทษก็นึกว่าเธอขอโทษเขา เลยตกลงอนุมัติให้เคลื่อนย้ายบ้านได้ หลังจากที่พวกอัมริกออกไปแล้ว ลูกน้องของเทศมนตรีก็ถามว่าทำไมถึงอนุมัติง่ายจัง ไอเทศมนตรีก็ได้บอกว่า พวกเขายังไม่รู้หรอกว่าจะเจอกับปัญหาที่กำลังตามมาตัดไปที่บ้านพ่อของอัมริกก็ทำลายเสาอากาศทำลายทุกอย่างในบ้าน เพื่อไม่ให้คุณย่าได้รู้เรื่องโลกภายนอก ซึ่งพอพวกเขามาหาคุณย่า คุณย่าก็ได้แจกจ่ายสมบัติของเธอให้กับชาวบ้านพ่อของอัมริกเลยบอกว่าให้เธอรออัมริกก่อน แต่คุณย่าก็ไม่ยอม เพราะเธอไม่ชอบคนที่ผิดสัญญาตัดไปที่อัมริกทีมงานก็ได้ทำการขุดเจาะรอบตัวบ้านกันใหญ่ ซึ่งมันก็ได้เกิดเสียงดังมากๆทำให้พวกชาวบ้านเดือดร้อนกัน เทศมนตรีก็ได้เข้ามาดูงานด้วยซึ่งระหว่างที่กำลังขุดๆกันอยู่ น้ำก็ได้พุ่งออกมาจากใต้บ้านทำให้ต้องมาช่วยอุดน้ำกัน และน้ำในหมู่บ้านก็ไม่ไหล เทศมนตรีเลยบอกว่าบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าทำให้ใครต้องเดือดร้อนซึ่งระหว่างที่อัมริกกำลังยืนเซ็งอยู่อยู่ดีๆน้ำก็หยุดพุ่งออกมาโดยมันเป็นฝีมือของโชตี้ที่ได้ช่วยเอาไว้ทำให้อัมริกดีใจมากๆอุ้มโชตี้ขึ้นมาในคืนนั้นพ่อก็ได้โทรมารายงานอาการของคุณย่าให้อัมริกฟังว่าตอนนี้อาการเธอเริ่มแย่ลงเพราะเธอไม่ยอมทานยาเลยอัมริกเลยขอให้พ่อเอาสายให้คุณย่าและก็บอกเธอว่าเขามีเซอร์ไพรส์ใหญ่ไปฝากให้กินยาด้วยเดี๋ยวได้ตายก่อนจะได้เจอเซอร์ไพรส์ซึ่งคุณย่าก็บอกว่ากว่าอัมริกจะมาเธอคงตายซะก่อนเช้าวันต่อมาการทำงานก็ถึงขั้นตอนที่จะต้องเอาแม่แรงไปยัดไว้ที่ใต้ตัวบ้านและก็ดันขึ้นซึ่งมันก็ได้เกิดปัญหาเพราะว่ามีแม่แรงตัวหนึ่งเกิดเสียทำให้พวกชาวบ้านแตกตื่นกันซึ่งอัมริกก็คิดไอเดียออกโดยเขาได้เอาแม่แรงรถมาใส่ไว้แทนส่วนที่เสียไปและสามารถเอารถบรรทุกมาแบกบ้านไว้ได้สำเร็จซึ่งพวกชาวบ้านก็ดีใจมากๆมีก็แต่พวกเทศมนตรีนี่แหละที่หน้าบูดอยู่คนเดียวในคืนนั้นที่หมู่บ้านก็ได้มีคนจัดงานแต่งอยู่ซึ่งพวกอัมริกก็ได้ไปช่วยขนของที่ละเกะละกะของพวกเขาออกให้ทำให้เจ้าของงานแต่งชวนให้เขามาร่วมงานแต่งได้และก็ได้เต้นกันอย่างสนุกสนานส่วนทางด้านเทศมนตรีเขาก็ได้ดูวิดีโอที่คุณย่าขอโทษดูไปยิ้มไปอย่างสะใจแต่สุดท้ายก็ได้รู้ว่าคุณย่าแกขอโทษหมาเลยทำให้เทศมนตรีโมโหมากๆส่วนทางด้านคุณย่าระหว่างที่เธอกำลังดูรูปคู่อยู่เธอเนี่ยก็ได้เกิดสลบไปตัดไปที่อัมริกเขาก็ได้มานั่งดื่มเหล้ากับทาร่าและทั้งสองคนก็ต่างพากันขอโทษและปรับความเข้าใจกันระหว่างนั้นเองพ่อก็ได้โทรมาหาอัมริกบอกว่าอาการของคุณย่าแย่ลงมากๆเขาอยากให้อัมริกรีบกลับบ้านด่วนเลยอัมริกเลยบอกว่าเขาจะกลับไปโดยไม่มีบ้านไม่ได้ตอนนี้เขากำลังจะทำสำเร็จแล้วคุณย่าจะต้องดีใจที่ได้เห็นบ้านหลังนี้คุณพ่อเลยให้อัมริกดูคุณย่าที่กำลังนอนอยู่บนเตียงอัมริกเลยได้ขอร้องคุณย่าบอกให้เธอฟื้นขึ้นมาเขากำลังจะกลับไปหาก่อนที่จะบอกพ่อว่าถ้าเขากลับไปโดยมีบ้านหลังนี้คุณย่าจะมอบบริษัทแชมเปี้ยนไซเคิลให้กับเขาซึ่งราธาก็เข้ามาได้ยินพอดีอัมริกเลยพูดแก้ตัวว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดที่จริงแล้วเขาแค่พูดโน้มน้าวพ่อเท่านั้นก่อนที่จะถามทาร่าว่าเธอจำช่องว่างในใจที่เธอรู้สึกตอนที่เลิกกันได้ไหมไม่สำคัญว่าเธอจะรู้สึกยังไงแต่สำหรับเขาไม่ว่าจะไปไหนเจอใครทำอะไรมันก็รู้สึกว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลาและคุณย่าของเขาก็รู้สึกถึงช่องว่างนั้นมาถึง70 ปีช่องว่างนั้นหายไปตอนที่เธอได้กลับเข้ามาในชีวิตของเขาทุกอย่างกลับมาปกติดีเขาเลยอยากให้คุณย่ากลับมารู้สึกแบบนั้นสักครั้งและเขามาที่นี่เพื่อความฝันของคุณย่าก็เท่านั้นราธาเลยบอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรที่อัมริกคิดว่าเธอคิดก่อนที่เธอจะโอบกอดอัมริกและบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครหยุดเราให้เอาบ้านกลับไปได้เช้าวันต่อมาตัดไปที่บ้านคุณหมอก็ได้บอกกับทุกคนว่าตอนนี้ทำได้เพียงแค่สวดมนต์ภาวนาก็เท่านั้นส่วนทางด้านอัมริกเขาก็ได้เตรียมตัวที่จะขับรถออกไปโชตี้ก็ได้เอามะพร้าวมาทุบที่หน้ารถเอาฤกษ์เอาชัยซึ่งหลังจากที่อัมริกเริ่มขับรถออกไปมันก็ได้เกิดปัญหามีสายไฟขวางทางไว้อยู่ไม่สามารถผ่านไปได้อัมริกเลยบอกให้โชตี้ไปปิดเครื่องจ่ายไฟก่อนซึ่งระหว่างที่โชตี้กำลังจะปิดเครื่องจ่ายไฟเขาก็ได้ถูกเทศมนตรีจับตัวลากออกมาและบอกว่าเขาไม่ยอมให้ปิดเครื่องจ่ายไฟตามใจชอบเรื่องนี้มันต้องจัดการเป็นเดือนๆนี่เป็นงานระดับรัฐบาลไม่ใช่ชีวิตของย่านายที่จะเร่งทำตามใจชอบได้หรอกอัมริกเลยขอร้องท่านเทศมนตรีบอกว่าเขายอมทำตามข้อตกลงทุกอย่างแล้วทำไมถึงไม่ยอมให้เขาเอาบ้านไปท่านเทศมนตรีก็เลยเอาวิดีโอที่คุณย่าขอโทษหมามาให้ดูและบอกว่านี่เขาเป็นหมาเหรออัมริกเลยบอกว่าอ้าวไม่ได้เป็นหรอซึ่งมันก็ทำให้เทศมนตรีโมโหมากๆบอกว่าพอกันทีกับครอบครัวนี้ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่บ้านหลังนี้จะไปไหนไม่ได้เด็ดขาดอัมริกเลยพูดกลับไป ว่าคุณทำให้ย่าผมใจสลายเพราะย่าเอาขวดตีหัวคุณน่ะหรอไอเทศมนตรีเลยบอกว่าเขาไม่สนยิ่งยายแก่นั่นตายเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีซึ่งพอไอเทศมนตรีพูดแบบนั้นมันก็ทำให้อัมริกโมโหมากๆจากกระทืบเทศมนตรีจัดการกระทืบพวกลูกน้องสักคว่ำก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาห้ามอัมริกไว้และก็พูดเตือนสติให้อัมริกควบคุมอารมณ์ก่อนที่จะให้อัมริกดูอะไรบางอย่างซึ่งพวกชาวบ้านต่างก็ได้ช่วยกันเอาไม้ดันสายไฟขึ้นอัมริกเห็นแบบนั้นก็ได้เดินมาบอกกับเทศมนตรีว่าความรักเป็นความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากกว่าความเกลียดชังไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใครแต่คนในประเทศคุณน่ารักมากผมจะเอาบ้านหลังนี้กลับไปให้คุณย่าจะหยุดผมยังไงก็เชิญก่อนที่อัมริกจะให้สัญญาณให้ชาวบ้านดึงสายไฟขึ้นและให้ราธาขับรถออกไปหลังจากที่ออกมาจากตรอกซอยแล้วอัมริกก็ได้กอดขอบคุณลุงขานและพวกชาวบ้านก่อนที่จะขับรถออกไปซึ่งระหว่างทางถนนก็เกิดติดขัดเล็กน้อยแต่ก็สามารถเคลียร์สถานการณ์ได้และขับรถมุ่งหน้าไปที่ประตูเมืองซึ่งทั้งชาวอินเดียและปากีสถานก็มานั่งรอกันอย่างคับคั่งตัดไปที่บ้านคุณพ่อก็ได้พูดกับคุณย่าที่กำลังนอนอยู่ว่าอัมริกกำลังกลับมาพร้อมกับบ้านของแม่เขาทำเพื่อแม่เพื่อทำให้เรื่องราวที่ค้างคาของแม่จบบริบูรณ์ตัดไปที่อัมริกหลังจากที่เขาขับรถมาถึงประตูเมืองโชตี้ก็ได้เอาเหล้าของเขามาฝากให้คุณย่าก่อนที่จะกอดลากันและอัมริกก็ได้ขับรถเข้าไปในอินเดียได้สำเร็จและมุ่งหน้าไปที่บ้านของเขาทันทีหลังจากที่เขามาถึงบ้านคุณย่าก็ถามว่าไหนบอกว่าจะกลับมาทำเวลาไงทำไมไปนานนักล่ะอัมริกเลยขอโทษคุณย่าและบอกว่าถ้าคุณย่าเห็นสิ่งที่เขาเอามาด้วยเธอจะต้องหายโกรธเขาแน่ๆก่อนที่เขาจะเอาเหล้าของโชตี้มาให้เธอลองดื่มดูซึ่งพอคุณย่าลองดื่มดูชีพจรเธอก็เต้นเร็วขึ้นเธอตกใจมากเพราะว่าเหล้านี้เป็นเหล้าอันเดียวกันกับที่คุณปู่เคยเอามาให้เธอดื่มอัมริกเลยบอกว่าสงสัยคุณปู่จะโม้คุณย่าว่าไปขโมยเหล้าจากพวกอังกฤษเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเหล้าป่าของปากีสถานก่อนที่เขาจะพาย่าไปดูบ้านของเธอซึ่งพอคุณย่าได้เห็นบ้านของเธออีกครั้งเธอก็ดีใจมากๆร้องไห้ออกมาและลุกออกจากรถเข็นเข้าไปเดินดูในบ้านและนึกย้อนถึงความหลังของเธอในบ้านหลังนี้ได้เห็นตัวเธอในสมัยสาวๆได้เจอสามีของเธออีกครั้งและก็ได้เห็นเหตุการณ์ในอดีตตอนที่สามีเธอได้ตายไปซึ่งคุณย่าก็ได้พูดว่าคุณไม่ควรผิดสัญญานะทำไมคุณถึงทิ้งฉันไปทำไมไม่เอาฉันไปด้วยก่อนที่คุณย่าจะร้องไห้แต่สักพักสามีของเธอก็ได้เรียกเธอและบอกว่าถ้าทำแบบนั้นความฝันของคุณจะเป็นจริงได้ยังไงลูกๆของเราหลานๆและแชมเปี้ยนไซเคิลก่อนที่เขาจะจูบและก็กอดเติมเต็มช่องว่างในใจของคุณย่าก่อนที่ครอบครัวจะมากอดเธอและก็ได้มาถ่ายรูปครอบครัวด้วยกันซึ่งอัมริกก็ได้เล่าต่อว่าหลังจากวันนั้นบ้านหลังนี้ก็ได้ต่อชีวิตให้คุณย่าหลายปีเธอได้อยู่บนเขาต่ออีก7ปีจากนั้นเธอก็ทิ้งเราไปหาคุณปู่และก่อนที่เธอจะไปเธอก็ได้แบ่งทรัพย์สมบัติออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันสุดท้ายเราทุกคนก็เป็นคนโปรดของคุณย่าเขาได้แต่งงานกับราธาและกลับไปอยู่อเมริกามีลูกด้วยกัน3คนและพวกเขาก็เรียกเด็กๆว่าซาดาและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.2 คะแนนส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไปเพียงแค่ 20% ส่วนฝั่งคนดูก็ได้ไปเพียงแค่ 50% ส่วนด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 8 คะแนนเลยครับผม ซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังอินเดียที่ดีเรื่องหนึ่งเลย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงได้คะแนนน้อย แต่สำหรับตัวผม ผมชอบและก็อินมากๆ ดูแล้วร้องไห้ตามหลายฉากเลย เพราะคุณย่าในเรื่องนี้ก็คล้ายกับยายผม ซึ่งยายผมแกก็เป็นคนที่รักบ้านเหมือนกันนะ แต่ด้วยปัญหาที่เข้ามายายผมเนี่ยก็เลยต้องขายบ้านทิ้ง ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ซึ่งผมก็อยากจะบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าของบางชิ้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยล้วนมีความทรงจำที่ดีอยู่ในนั้น เราควรที่จะเก็บรักษามันไว้ให้ดี เพราะถ้ามันจากไปแล้ว เราคงไม่สามารถหาอะไรมาแทนที่ได้ โอเค ก่อนจะจากกันไป ผมก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดี มีความสุข เรื่องอะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่า และก็เริ่มต้นปีใหม่ที่สดใสกว่าเดิม หรือเปล่านะ <laughs> โอเค โชคดีครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าสำหรับวันนี้ก็หล่อเท่